และโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์จังหวัดนนทบุรี ได้ดำเนินงานตามแผนการบริหารจัดการที่ดี ทั้งในด้านแรงให้สถานประกอบกิจการ มีความเป็นไปตามกฎหมายและหลักการสากล มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีวันนี้มีสถานประกอบกิจการแต่ละโครงการที่กำหนดประกอบด้วยแรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้าย สถานประกอบกิจการกำลังใจ และการยกย่องเชิดชูเกียรติสถานประกอบกิจการ
จำกัดครับ วานนท์ครับ สี่ครับบริษัท บริษัทโตโยต้าเมืองนนท์จำกัดสาขาชัยพฤกษ์ครับ สามครับบริษัทแฟลตเอ็กเพรสจำกัดสาขา บี เอ เค บริษัท เอ ไอ เอ็ม สยามจำกัดครับ ในลำดับถัดไปเป็น เก้าบริษัทแฟลตเอ็กเพรสจำกัดสาขา พี เค ดี เอส พี ปากเกร็ดครับ สิบ
ขออนุญาตท่านกล่าวก่อนนะ
การท่านผู้แทนทางองค์การเรื่องต่างๆนะครับในพิธีมอบไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการรณรงค์ที่จะช่วยได้ช่วยกันครับช่วยทางภาครัฐนะครับบางลงมากที่สุดนะครับที่รับรางวัลวันนี้นะครับส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ในสถานประกอบการหรืออะไรต่างๆถ้าเกิดเป็นไปได้